สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันพุธนะคะ วันนี้นะคะ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับทรงกรวยและก็รูปสามเหลี่ยมนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างของทรงกรวยนะคะ ก็จะมีกรวยจราจรนะคะ หมวกคริสต์มาส หมวกซานตาคลอส กรวยไอศกรีมนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปของทรงกรวย ส่วนสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นเส้นสามเส้นนะคะ มารวมกันนะคะ และก็มีมุมสามมุมนะคะ เมื่อเด็กใช้มือลากไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นเส้นสามเส้นมารวมกัน แล้วก็มีมุมสามมุมค่ะ นี่เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ เรามาทบทวนนะคะ วรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวา เริ่มเลยนะคะ กุ้ง จุ่ม ตื่น รั่ว เสื้อ นะคะ Kru Elly ขอฝากไว้ด้วยนะคะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ หน้า สิบสาม ค่ะนะคะ หน้า สิบสาม ให้เด็กๆนะคะ กากบาททับรูปภาพที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ อย่างเช่น รูปไหนนะ นี่เลยค่ะ พิซซ่า แล้วก็เค้กนะคะ แล้วก็ต่อไปให้ทำเส้นเฉียงนะคะ รูปทรงกรวยค่ะ ก็มี ไอศกรีม หมวกปีใหม่ แล้วก็มีเทนนะคะ นี่ก็คือนะคะ ทรงกรวยและรูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไป ใบงานนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมวรรณยุกต์โททุกอันเลยนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม แล้วลากเส้นให้ตรงกับรูปภาพด้วยนะคะ ใบงานแผ่นที่สองนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปตามจินตนาการเลยว่าสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นรูปอะไรได้บ้าง Kru Elly ยกตัวอย่างอย่างเช่น ต้นคริสต์มาสนะคะ วาดต้นคริสต์มาสตกแต่งให้สวยงาม หรือจะเป็นบ้านก็ได้นะคะ หรือใครมีไอเดียอย่างอื่นนะคะ วาดได้เลยนะคะ ตามจินตนาการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Kru Elly ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ